ตัวนั้นก็แม่นว่าหมม่วงขนาด แต่มันเหนื่อยแล้วทีเนี่ย ให้หมดเลยเนี่ยพี่
เหรอ
ที่ปลูกข้าวโพดมาใช่ไหมใช่หมดเลย
อันนั้นก็ใช่เหรอ เอาแล้วเครื่องที่ซื้อมานี่มันเอามาใช้ยังไงวะ
เขาไม่กิ้งบนดอยอย่างนี้เขากิ้งที่เรียบว่ะ
กิ้งขึ้นกิ้งลงเนี่ย เอาเลย
กิ้งบนดอยใครอยากไปกิ้งได้
<laughs> นึกว่าลากขึ้นลากลง
ไม่ได้ ต้องใช้ขูดเอา ขูดคนตก
กูเดินแค่นี้กูเหนื่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไป
พอน่าจะรอด
ลง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบน นี่ไปใกล้ๆนี่พอละ
ไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าอยากไปเรื่อยๆคือเข้าไปลำห้วยแล้วก็ไต่มาเพื่อ
เดี๋ยว
กลับมาลงเพื่อได้ ถ้าไหวนะ
ไหวกะ กลางคืนถ้าจะหนาวเนาะ ขนาดอยู่บ้านยังเย็นเลยอ่ะ
พ่อให้มาทำบ้าน
เมื่อคืนอ่ะพี่บอกเปิดพัดลมเลยอ่ะ
พ่อให้มาทำบ้านตรงนี้หลังหนึ่ง
เหรอ โอ้จะทำไปอย่างเยอะแยะบ้านอ่ะ โอ้แต่ว่า เด็กเยอะเดี๋ยวมันก็โต เฮ้ยน้ำสวยเว้ย อันนี้คือ
ขุดเสร็จอาทิตย์ที่ก่อนหน้าลุงมาเนี่ย
น้ำนี่มันออกคนเดียวกะ
มันจะออกตรงเนี้ยดินมันสไลด์เข้ามาคืนแล้วเห็นไหมตรงเนี้ย
เออ
รูมันจะมีตรงนี้เหรอ ตาน้ำอ่ะ
ลึกไหม
2 เมตรเอง
2 เมตรเหรอ
เออ รวมกับขอบสระนี่ก็เป็น4 เมตร
หมายถึงว่าจากตรงนี้ไป2 เมตรลงไปอีก2 เมตร
เออ 2 เมตร
อ๋อ แหมเขาทำเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
ตรงเนี้ยพี่
<laughs> มันสไลด์ลงมา
มันสไลด์เข้ามาเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วไม่ได้เจตนาให้เป็นรูปหัวใจ
ตอนแรกอ่ะจะให้ตัดตีนนี่ไปอย่างนี้ใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยม
เออ จะให้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม
เพ ราะมันเป็นตรงนี้ลำห้วยด้วยเนี่ยใต้เนี่ย
อ๋อ
มันมีน้ำนะ
คุณนึกว่าเจตนาให้เป็นรูปหัวใจ
ไม่ใช่ ไม่อยู่ผมดูแล้วไม่อยู่ นอกจากเอาเสาเข็มมาตอก แล้วก็เอา
ใช่
เสาไฟวางพาด
อ่า
แต่ขอให้มันอยู่นี่พอละ ไม่เป็นไรได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะไม่งั้นนี่ผมเสียเป็นแสนนั่นนะก็
นะ
แค่วันหนึ่งแมคโครมันขยับเขยื้อนตัวมันได้ที่ไหนอ่ะ
ขยับปุ๊บเป็นเงินเลยใช่ไหม
เออ
อึบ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  เพ่งเพ่งเพ่ง
ก็จะเอาไฟมาปล่อย
ฮะ มันจากที่พี่ดูหน้าตรงจุดนี้มันไม่มีทางขึ้นไปเลยนะ
อืม
อันนี้ขึ้นมาเดินป่านะครับ ป่าแมงกีซอน โอ้ เออมันต้องมียุงแน่เลยเนาะ
นี่
อันนี้ต้นมะพร้าวเหรอ โอ้ย
ถึงแล้วเหรอ
มึงจะเดินเร็วสิเฮ้ย รอพี่ด้วย ทำไมมีท่อ PVC ด้วยวะในป่า
น้ำกินที่บ้านน่ะนะ
เอาเหรอ เอากินน้ำอันนี้เหรอ
ใช่
ทำไมน้ำมันหวานวะ
อันนี้จะลดรสชาติมั้ง
เราจะไปถึงต้นน้ำที่มันเข้ารูก่อน
มีข้างบนนี่นะ
เหรอ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูตอนที่น้ำมันเข้ามาในท่อ PVC ที่เราเห็นนี้อันนี้คือท่อน้ำดื่ม
น้ำอันนี้นี่
น้ำแร่จากธรรมชาติ
น้ำอันนี้ไม่อร่อยเอออร่อยกว่าน้ำนี่ไม่มีแล้ว
ที่เรากินนี่คือเราไม่ได้กรองอะไรอย่างเลยใช่ไหม
เออไม่ต้องกรอง
ใช่ไหมเรามากรอกเอาตรงนี้แล้วเราเอาไปกินเลยไหมก่อน ตายแล้ว แต่รสชาติอร่อยมาก
ไม่เหมือนน้ำบ่อนะ น้ำห้วยเนี่ย
เหรอ สรุปแล้วน้ำที่กูกินเมื่อคืนคือน้ำบ่อเอ้ยน้ำห้วย
น้ำบ่อ
เอาเหรอ
ที่ว่าเนี่ยเหรอที่กินที่สวนเนี่ยเหรอ
อันที่กินที่สวนนี่คือน้ำอันนี้ใช่ไหม
อันเนี้ยน้ำภูเขาเนี่ย
เหรอ รสชาติก็ใช้ได้นะ มันไม่เหมือนน้ำแร่ น้ำแร่มันจะ จืดๆจางๆหน่อย
หวาน
โอ้ยกูเริ่มร้อนละ อ๋อเขาขึ้นเขานี่เขาขึ้นตามร่องน้ำอย่างนี้เหรอ พี่ก็ว่ามองมามันไม่เห็นจะมีที่ เดินขึ้นมาเลยว่าชัน โอ้ย รอดบ่เนาะ ไม่น่าจะรอด
เนี่ย
ได้
เนี่ยน้ำมันจะออกเนี่ยแล้วเขาไปดักให้มัน อย่างนี้ เนี่ยมันจะออกมาแบบ
อ้าว
ขนาดมันเป็นดอยอะพี่คิดดู
อ๋อนี่เหรอมันซึมออกมาอย่างนี้เหรอ
เออ เออ
อ๋ออันนี้น้ำดื่มตา ธรรมชาติ
แต่อร่อยนะ
แล้วมันเข้าไปในรูยังไงอ่ะมันตีตีบอย่างเงี้ย
ไม่ได้
อ๋อมันมีรู
มันจ่อไหมเหรอ
เออ แล้วทำไมในขวดมันไม่มีขี้ฝุ่นขี้ผงเลยล่ะ
ก็ผ้ากองปากไอ้วาล์วน่ะ
อ๋อมันมีผ้ากรองอีกที่ พี่ก็ว่า
เวลาจะอันนี้นะ
จากดูสภาพต้นน้ำแล้ว
แต่มันแห้งนะ
คิดก่อน <laughs> จะกินคิดก่อนแต่ในขวดกินได้ ถ้าไปอยู่ในขวดแล้วมันก็กินได้นะ เพราะว่าเราบ่เห็นไง
เนี่ยน้ำที่เอามาเนี่ยจะเป็นน้ำนี่แหละ
เหรอ
เออแต่มันมีสองเส้นนะ
เออเนี่ยมันใสใสเลยนะ
มัน ไม่ใช่ มีก็มีนิดๆอ่ะ น้อยมาก
ไป อันนี้ก็ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้ไหลลงไปใส่ให้ข้างล่างแล้วไง
สระเหรอ แล้วให้มันไหลทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอน้ำบนภูเขาน่ะ
จริงไม่ใช่เลย เนี่ยพี่คิดดูเนี่ยมันออกมาจากในรูอ่ะ มันออกมาได้ไงทั้งที่ข้างบนเป็นภูเขาอ่ะ แต่ลำให้ขึ้นไปตรงนั้น
เหรอ น้ำฝนตกแล้วที่มันก็จะน่าจะค้างเป็นอ่องเป็นแอ่งในใต้โขดหินนี่ละมั้งเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้สันนิษฐานนะ
ตาฉัน
เชื่อเนี่ยมันจะขังไว้อย่างเงี้ย เมื่อวานที่ว่าเมียเองมาสับหน่อไม้ก็มาสับอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อนี่เหรอเขาปีนเขาปีนขึ้นมาอย่างนี้เหรอ แต่ว่าเรามองมาแต่ไกลแล้วมันไม่เห็นทางขึ้นเลยวะ หา <laughs> จากดูด้วยตาเปล่าไม่น่าจะเข้าไปได้ <laughs> โอ้โหอันนี้ adventure ของจริง ถึงหรือยังอ่ะหน่อไม้อ่ะ ถึงหรือยังอ่ะ
อ๋อ
ที่เอาหน่อไม้วันนี้เรามาเอาหน่อไม้นั่นเนี่ย ถึงแล้วนี่เหรอ มันอยู่ยังไงวะ ตอนนี้เราขึ้นมาได้สักหน่อยหนึ่งแล้ว โอ้ย หมวกกูบน่ามีปีกเลย เดี๋ยวเก็บหมวกก่อน เขาบอกว่า ให้เดินสลับฟันปลา มันก็ยืดถนนกูไปอีก มา ใส่บูทมาเดินภูเขาเนี่ยนะ เราต้องไปตามต้นไม้ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เห็นตรงนี้แล้ว ต้องปิดกล้องก่อน รอกูด้วย แป๊บนึง มันชันนะเนี่ยไอ้เปอร์ มันชันอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ครึ่งทางเลยครับหอบแดกแล้ว เอา มันจะพลาดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ข้ามแล้วนะ
ตายแล้ว สุดยอด
นี่ก็ไต่มาเนี่ย
ฮะ
ไต่มาเนี่ย
ไต่ไหมเนี่ย ว่าไปเลย
ผมมาตรงนั้นเนาะ
ชันง่าว
มาได้อยู่เนี่ยเหยียบตั้ง ขอบเนี่ย
เหรอ เอางั้นเลยเหรอ ลองดู เขาบอกว่าให้ไต่หน้าผา ซึ่งหน้าผา ไม่มีอะไรจับเลยอ่ะ ให้กูจับอย่างวะ เอาวะ เนี่ยเหรอ ครั้งแรกที่มาปีนเขานะครับ โอ้เตือแรกจริงนะเนี่ย ที่ได้มาปีนเขานะ
เดี๋ยวเราจะหาแนวนี้กลับไป กลับไปแนวนี้นะแล้วก็ไปลงตรงที่ปลูกข้าวโพดน่ะ
เฮ้ยกูขึ้นมาได้ยังไง กูไม่อยากเชื่อว่ากูขึ้นมาได้ ชันเหลือ แล้วสมมุติว่าเขาขึ้นมาเอาแล้วเขาได้ หน่อไม้แล้วเขาจะเอาลงไปยังไงวะ
เพื่อใส่กระเป๋าหน่อย
ฮะ ใส่กระเป๋าสะพายลงไปอีก เพิ่มน้ำหนักลงไปนะครับ
เขาไม่ลงทางเก่า
เหรอ
เขาก็หาเลาะที่มัน เปียงๆอะ
เอา
จะเป็นเลาะลงไปทางเก่าฮะ
เกิดถ้า มาทางอื่นแล้วเขามาลงทางเก่าเขาก็จะมาลงทางนี้
เออ
บ่ได้ละ
ได้กะ
เหรอมันจะได้ยังไงวะ
ดึงได้
ไปต่อ ตั้งแต่ที่เดินมานี่ยังไม่เห็นหน่อไม้สักหน่อเลย เออ <laughs> ไม่บอกกู <laughs> ไม่บอกกู เอานะครับ คนเมืองเข้าป่า ไหนวะหน่อไม้อ่ะนี่เหรอหน่อไม้อ่ะนี่เหรอหน่อไม้อ่ะ อันนี้หน่อไม้เน่าเฮ้ย แฮะ
ได้แล้ว
ไอเราที่เห็นหน่อไม้อยู่นี่คือมันไม่ใช่หน่อไม้ที่กินได้นะครับ มันเป็นหน่อไม้ที่ <coughs> เน่าแล้ว เงา ดูอะ แล้วมันจะมีกาเปิด เฮ้ยไปทางไหนอีกล่ะ เราต้องตามรอยเขาไป สุดยอดแตะ มีดผมพกมาโกโก้เฉยๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้มีดเลย <laughs> พกมาแค่ เท่ๆ ท่าดีครับแต่ที่เริ่มเหลวแล้ว
ไผ่เนี่ยมันไม่ใช่ไผ่ซางตัวเนี้ย
อันนี้ไผ่ยัง
เป็นของไผ่วะที่
ไผ่ป่าเหรอ เอาไปทำอะไรได้อะ
เวลามันมีหน่อมันจะมีตรงตามันเนี่ย
อ๋อ
ที่เขาไข่เชียงใหม่อะฮะเนาะ
แขนงอะเหรอ
เขาจะหักกล็อกกล็อกกล็อกกับไปต้มไข่แต่ที่สปามาหานี่เป็นหน่อไม้ซางจะเป็นตัวนี้
เอาตัวใหญ่น่ะเหรอ
หมดให้เนี่ย
มันเกิดเองเหรอไม่ใช่มีคนมาปลูกนะ
ไม่มี
เหรอ นึกว่ามีคนมาปลูก เอาคนเมืองมาเข้าป่า เราก็ต้องมีกย15สิครับ
ซูมยังไงลุงเนี่ย
ฮะ
ซูมยังไงซูมอย่างเงี้ย
โอ้มันมียุงแต่เฮ้ยถึงว่ากูคัน มันซูมไปได้กย15ดูจาก หน้าตาแล้วมันน่ารอดเพื่อขึ้นภูเขานะ คันมือ ไอ้ที่มีผ้าห่อเนี่ยคันขนาดนั้น แต่มีแน่นะหน่อไม้อ่ะ
มีชัวร์
อันนี้เราคงได้เจอหน่อไม้นะครับ อาจจะเจอเร็วๆนี้หรืออาจจะไปเจอที่ในหม้อที่บ้าน <laughs> เราอาจจะไปเจอในหม้อที่บ้านหรืออาจจะเจอที่นี่เรายังไม่รู้เลย อันนี้ต้นอะไรนะ
ไม่รู้จัก
เหมือนเคี้ยต้นหมา
ปัจจัย
อันนี้ต้นมันเทียนหรือเปล่าวะเหมือนน่ะ นี่ในมันเทียนน่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ใช่อันนี้มันเทียน กินไหม
ไม่รู้นะไม่เคยกินนะ
อันนี้
อันนี้เหมือนมันป่า
อันนี้ก็มัน
อันนี้มันป่า
อันนี้เป็นมัน อันนี้มันเทียนมั้งเนี่ย
มันยังมีหัวเต้าเยอะ หัวมันจะน้อย
เหมือนมันเทียน บ่หัวแต่เหมือน บ่น่าจะรอดนะ อันนี้ต้นอย่างวะ เหมือนจะกินได้ เห็นใบไม้ไม่ได้นะครับอยากกินเริ่มอยากเป็นควายอีกแล้ว
เอามีดไปแหลมแทงมันอ่ะ
เอามีดปลายแหลมที่ให้พี่ถือมานี่คือเอามาตัดใช่ไหม
มาแทง
มีองุ่นป่าเลยนะครับ อันนี้ใบองุ่นป่า ฮึบฮึบ ฮึบตึ๊บตึ๊บ ฮึบ เจอสักหน่อหรือยัง มันเป็นยังไงวะ
นะ
ถ้าเจอบอกพี่ด้วยนะ
ถ้าสมมุติ ถ้ามันจะออกใช่ไหมดินมันจะแตกอ่ะแต่นี่มันลุ้นว่ามันใช่ไม่ใช่ มันจะมีรอยมันแตกนี่ไงใช่
อ๋อ รอยแยกเงี้ยเหรอ แล้วที่เราก็ขุดดูอีกนะ
อืม
เพราะมันบอกโผล่หัวขึ้นมาให้เราดูเหรอ มันมาโผล่ยอดขึ้นมาให้เราเห็นเลยเหรอ
ถ้ามันโผล่นี่มันไม่อร่อยแล้วพี่
เหรอ ไอ้ที่เขาขุดขาวๆไปขายในเวียงเชียงใหม่นี่คือในดินเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ ถ้าซื้อแพงก็อย่าไปบ่นเขาเลยว่าเหนื่อยเหลือเกิน
นี่ถ้าจะไม่ใช่
เออ อ๋อมันขึ้นตามนี้เหรอ
มันอย่างเงี้ยดินมัน
ไอพี่ก็นึกว่าโผล่ขึ้นมาเห็นหัวแล้วค่อยขุดเอา
ถ้าโผล่นี่มันไม่อร่อยละ
เหรอ
อืม มันกับห้องนอกดินนี่อ่ะ
สงสัยผมต้องปิดกล้องนะครับ เพราะว่า กล้องนี่เป็น ปัญหาสำหรับผมมากเลย ลุงนี้กูเอาติดคอมาดีกว่า ยุง จากที่นั่งอยู่ตรงนี้สวยงามมากสำหรับป่าไผ่นะครับ แต่มองลงไปพ่อคุณเอ้ย พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที ต้องเดินอย่างระมัดระวัง สูงถึงสูงมาก ยุงก็เริ่มกัด แล้วจะไปยังไงเนี่ย แล้วมันไปไหนแล้วก็บอกฮู้ มา มันต้องไปได้สิ เขายังไปได้เลย ตอนนี้เราต้องเก็บกล้องก่อน เพราะว่ากล้องรู้สึกว่ากล้องเป็นภาระละ จะรอดไหมเนี่ย แต่ก็ต้องรอด ทิ้งรอยไว้เยอะๆหน่อยนะ ที่จะได้มองเห็น เหมือนเรามาเจอฟอสซิลของจักจั่น เลไร จักจั่นหรือแมงม่วงวะ ตอนนี้ผมพักเหนื่อยอยู่นะครับ ตอนนี้ผมพักเหนื่อยเลี้ยงยุงอยู่